ส่วนคนนี้พลังเงินไม่ต้องเลยนะคะ พลังบุญล้วนๆค่ะคุณผู้ชมกับโยชิอดีตสมาชิกวงซีควินนะคะ ที่เจ้าตัวก็บอกเลยค่ะว่าแฟนหนุ่มตาน้ำข้าวคนนี้ที่ได้มาเนี่ยมาจากมูเตลูล้วนๆเลยล่ะค่ะ เปิดตัวเปิดใจให้จบๆค่ะสำหรับโยชิ นิมิตหรือว่าโยชิอดีตสมาชิกวงซีควินนะคะ ที่ก็ยอมรับเลยว่าได้แฟนหนุ่มฝรั่งตาน้ำข้าวคนนี้มาเคียงข้าง เป็นเพราะว่าไปขอพรพระมาจากพระตรีมูรติมาค่ะ ซึ่งตอนนี้เนี่ยก็คบหากันมาได้ สอง ปีแล้วนะคะ โดยอีกฝ่ายเนี่ยก็กำลังหัดเล่นโซเชียลทำคอนเทนต์โชว์ความหวานผ่านทุกแพลตฟอร์มให้แฟนๆได้ติดตามกันอยู่ เพื่อที่จะได้ไม่ต้องเขินเวลาไปเจอคนที่มาทักทายข้างนอกค่ะ
เอาจริงๆพัตตี
เอาจริงเหรอ
จริงจริง
จริงเหรอจะทำยังไงเล่า
หน้า ก็หน้าเซ็นทรัลเวิลด์โยปกติเราเรื่องความรักอ่ะจะไปขอตรงหน้าเซ็นทรัลเวิลด์ตลอด
เออ
พระตีเนี่ยคือแรงมาก จริง ๆ เราเป็นคนตกหลุมรักง่าย เราเป็นคนเราเป็นคนแบบ เราเป็นคนตัวเล็ก ๆ คนนึงอะไรอย่างเงี้ยเออ เราเราเวลาใครดีกับเราเราก็รักอะไรอย่างเงี้ยครับเพราะงั้นจริง ๆ แล้วอ่ะโยจะ โยจะแบบเหมือนกับว่าใจไหลง่ายมากอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยคือใครมารักเราเราก็รักเขาแต่คนเนี้ยบังเอิญว่าเขาแบบเขาก็ดีด้วย
เขาเริ่มก่อน
อืมเขาเขาก็เป็นคนดีจริง ๆ มันมันเริ่มกันทั้งคู่ว่ามันเป็นมันเป็นแบบทาง
เคมีเหรอ
มันเป็นทางโนมันเป็นทางแอป คือตบมือข้างเดียวมันก็ไม่ดังเนาะ
สีอะไร
แล้วแล้วคุณแล้วคุณต้องใช้เวลาในการทดสอบเขายังไงบ้างมีบททดสอบยังไงเขาบ้างครับ
คือคือมันเป็นทริปที่โยจะต้องไปต่างประเทศพอดีแล้วตอนนั้นทริปมันสามเดือนเพราะงั้นโยไปเจอเขาตอนห้าวันคือไปเจอปุ๊บไม่ใช่ไปเจอคือไปถึงเมืองนั้นปุ๊บแมทปุ๊บแล้วมันก็ได้เจอกันห้าวันแล้วหลังจากนั้นมันเป็นช่วงช่วงเวลาของการแบบการดูใจคือเพราะว่าเราจะต้องไปประเทศอื่นๆต่อตามแผนของเราเขาต้องกลับฝรั่งเศสเพราะงั้นเนี่ยประมาณสองเดือนนะฮะที่จะต้องแบบพิมพ์คุยกัน FaceTime กันอะไรเงี้ยจนจนโยก็เลยเปลี่ยนแผนว่าไปฝรั่งเศสเลยอะไรเงี้ยแต่เนี่ย มันตรงกันซะเยอะสมมติว่าตรงกันแบบเก้าสิบห้าเรื่องอีกห้าเรื่องที่มันไม่ตรงกันเราก็ปล่อยผ่านบ้างก็ได้มันไม่มีใครร้อยเปอร์เซ็นต์ชนกันทั้งร้อยหรอกใช่ไหมครับเราบอกเขาตลอดว่า you เป็นแบบ you คือ you หล่อมาก เราเราก็ชมเขาตลอดว่าแมทแมทหล่อมากนะแล้วก็ หล่อมากแล้วก็แบบเป็นแบบหน้า feel แบบดาราอะไรก็คือไม่แพ้ไม่แพ้ดาราเลยอะไรอย่างเงี้ยก็คือก็คอยบอกเขาตลอดโยก็อยากเป็นคนคนหนึ่งที่อยากแต่งงานเนาะอยากมีงานแต่งงานดีๆแล้วก็ แล้วก็ถ้าเขาอยู่ฝรั่งเศสอย่างเงี้ยแล้วเราอยู่ไทยเราก็แบบมองอนาคตว่าเออเราอ่ะก็อยากจะมีบ้านสองที่อะไรอย่างเงี้ยคือเดี๋ยวก็คิดว่าเดี๋ยวมันก็จะกลายเป็นแบบมันก็คิดไปไกลเนาะเออเดี๋ยวเราเราก็แบบมโนไปไกล แต่แต่เราก็วางแผนเอาไว้ว่าเออถ้าอนาคตมันเป็นอย่างนั้นเรารับ
มูเท่านั้นนะคะคุณผู้ชมไปตามรอยกันได้ค่ะที่พระตรีมูรตินะคะ